ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับที่มีการแชร์บทความว่าปวดหัวแบบไหนเข้าขั้นอันตราย หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ เรื่องนี้จริงไหมครับ
บทความนี้จริงบางส่วนนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องอาศัยการอธิบายเพิ่มเติม
ในบทความระบุว่าอาการปวดหัวที่ผิดปกติคือปวดหัวแบบสายฟ้าฟาด
สายฟ้าฟาดเนี่ยเป็นคำบรรยายของต่างประเทศฮะ คนไข้ไทยเนี่ยมักจะไม่ได้ลักษณะปวดหัวเป็นสายฟ้าฟาด มักจะมีคำบรรยายเป็นหลายๆแบบ เช่น ปวดตุ๊บตุ๊บ ปวดตึงๆ ปวดเหมือนอะไรจะระเบิดออกมา แต่ว่าตัวตัดที่สำคัญที่สุดคืออาการเป็นสั้น เป็นรวดเร็ว และเป็นรุนแรงทันทีทันใด เขาเรียกว่า worst headache of my life ปวดศูนย์ แล้วอยู่ๆเพิ่มมา สิบ คะแนนสูงสุดภายในเวลาหนึ่งนาที
อาการปวดหัวร่วมกับมีไข้และคอแข็ง
ปวดศีรษะร่วมกับไข้และคอแข็ง ปกติแล้วการพบสามอาการนี้จะเป็นหนึ่งในอาการคลาสสิกของเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือว่าโรคสมองอักเสบ แต่ในความเป็นจริงสามอย่างเนี่ยพบจริงๆร่วมกันค่อนข้างน้อยอาจจะพบแค่ไข้ร่วมกับอาการปวดหัวนะครับ การสังเกตอาการติดตามไปยังคงเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด
นอกจากนั้นยังมีอีกหลากหลายอาการสังเกตได้
เราอาจจะเคยมีอาการปวดหัวตุ๊บๆหรือว่าปวดบีบๆทั้งสองข้างซึ่งเป็นตัวบ่งชี้อาการปวดหัวเรื้อรัง แต่อยู่ๆเปลี่ยนมาปวดหัวข้างเดียวภายในวันเดียว ปวดค่อนข้างรุนแรงเมื่อเทียบกับระดับความปวดเดิมควรรีบมาพบแพทย์นะครับ ปวดหัวที่สัมพันธ์กับลักษณะการทำกิจกรรมเช่น จาม ไอ ออกกำลังกาย นอนลุกขึ้นมาแล้วมีอาการปวดหัว กลุ่มคนไข้ที่เพิ่งมีปวดหัวภายหลังจากอุบัติเหตุที่รุนแรงภายในระยะเวลาหลังอุบัติเหตุไม่เกินเจ็ดวัน หรือกลุ่มคนไข้ที่ได้รับยาบางอย่างแล้วปวดหัวขึ้นมาทันทีทันใด ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนปวดและมีอาการสัมพันธ์กับอาการทางระบบประสาทอื่นด้วย อ่อนแรง หน้าเบี้ยว พูดไม่ชัด คนไข้มีประวัติโรคร่วมอื่น เช่น กลุ่มโรคภูมิคุ้มกันต่ำ กลุ่มคนไข้ เอช ไอ วี กลุ่มคนไข้ที่มีโรคประจำตัวเป็นพวกเนื้องอกหรือว่ามะเร็ง อันนึงคนไข้มีอาการซึมลง หลับนานปลุกไม่ตื่น ถ้ามีอาการพวกนี้เนี่ยต้องรีบมาจริง
สิ่งที่อาจารย์ย้ำให้เข้าใจคือ
คำแนะนำพวกนี้จุดมุ่งหมายสำคัญคือเพื่อให้ไปพบแพทย์ เพื่อให้แพทย์ให้คำแนะนำแล้วก็พิจารณาตรวจร่างกายซักประวัติตรวจเพิ่มเติมทางห้องปฏิบัติการต่างๆ เพื่อตรวจว่ามีโอกาสเป็นโรคกลุ่มโรคที่รุนแรงมากแค่ไหนเป็นหลักครับ
เพราะไม่ใช่ทุกคนที่ปวดหัวแบบนี้แล้วจะมีอันตรายเสมอไป
กลุ่มคนที่มีอาการเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์เพียงส่วนน้อยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะเป็นอาการรุนแรงจริงๆ
บางคนหมอบอกว่าไม่เป็นไรก็ยังไม่ค่อยเชื่อจะขอสแกนสมอง
ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในความเชื่อที่ค่อนข้างผิดฮะโรคปวดหัวเนี่ยยังไงก็ตามปัจจุบันการซักประวัติการตรวจร่างกายเนี่ยยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ คนไข้จะสามารถช่วยได้และสามารถจดจำรายละเอียดของการปวดหัวได้ การแจ้งโรคประจำตัวจะช่วยในการวินิจฉัยได้ค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเมื่อหมอประเมินแล้วไม่เข้าเกณฑ์สงสัยเป็นโรคที่ค่อนข้างรุนแรง อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องสแกนสมองเลย เพราะมีการพิสูจน์มาแล้วว่าการติดตามอาการและการสังเกตอาการที่ดี ให้ประโยชน์ในการวินิจฉัยกลุ่มโรคพวกนี้ได้ดีกว่าการสแกนสมองถ้าไม่เข้าข้อบ่งชี้
เพราะผลสแกนไม่ได้บ่งบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆแล้วการสแกนสมองก็ไม่ใช่การตรวจที่เขาเรียกว่า gold standard คือการตรวจที่สามารถวินิจฉัยได้ทุกอย่าง ร้อย อยเปอร์เซ็นต์ แม้การตรวจที่ละเอียดที่สุดอย่างเช่นเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสมองหรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ Brain ยังสามารถหลุดกลุ่มอาการหรือว่าโรคที่เป็นอันตรายรุนแรงถึงแก่ชีวิตได้บางส่วนค่อนข้างสูงทีเดียว เพราะฉะนั้นแม้ว่าผลสแกนสมองจะปกติ ถ้าอาการยังค่อนข้างน่าสงสัยแพทย์ยังคงแนะนำให้สังเกตอาการตัวเอง แล้วก็นัดติดตามอาการพบแพทย์สม่ำเสมออยู่ด้วย
ดังนั้นสรุปแล้วบทความปวดหัวแบบไหนเข้าขั้นอันตรายนี่เป็นยังไงครับ
ข้อมูลข้างในก็ค่อนข้างถูกต้องหลักๆก็คือเราควรจะสังเกตอาการตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอาการมันผิดปกติ การไปพบแพทย์ก่อนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดฮะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์